สวัสดีวันหยุดครับ วันฝนตกวันที่สองครับ นี่ ดูครับ เกาหลีใต้ครับโอ้ ผมเอาบรรยากาศทุ่งนาข้างๆมาฝากครับ ที่นี่เกาหลีใต้ครับ นะฝนเริ่มรินแล้วครับฝนเริ่มรินแล้วพี่น้อง ครับ ดูบรรยากาศทุ่งนาเกาหลีครับ ดูต้นข้าวครับ
ต้องกลับห้องแล้วสนุก
เอาต้นข้าวมาฝาก
ไม่ต้องไปห้องไม่ได้กินกุ้งกับปลาหมึกได้ไปห้องมึงอยู่เนี่ย
เนี่ยข้าวเกาหลีครับ นี่สาวๆเขากำลังจะเข้าป่าครับ มาดูกันว่าพวกเราจะไปทำอะไรกันครับ สาวๆเขาเดินเข้าป่าครับ โอ้พี่น้องเบิ่งเขาเกาหลีเด้อ สูงสูงสูง ฝนเริ่มรินแล้วครับฝนสิตกมาแล้วฝนฝนสิเริ่มตกมาแล้ว ฝนสิตกมาแล้ว นี่เราไปดูครับ
อยู่ในห้องแล้วก็สั่น
มาดูว่า มาหาเห็ดครับ เรามาหาเก็บเห็ดเกาหลีดูว่าจะมีได้จะได้จะได้เห็ดไหมวันนี้พวกเรามาเก็บเห็ด อันนี้ไม่ได้เก็บเห็ดเก็บเก็บลูกกระสุนครับอันนี้ไอ้อันนี้อันนี้เก็บ เก็บเก็บนางลูกนางกระติก อู้พี่น้องเบื้องกอเขาเกาหลีเด้อ สุดยอดเลยครับ ดูครับเกาหลีบนภูเขาทำนาบนภูเขาครับ งามมากงามมาก ไลฟ์สดไว้ครับ ไว้ดูไปที่ระลึก
จะน้องลูกหาบกลับห้องแล้วกลับห้องไม่กินกุ้งกับปลาหมึก
เราไม่ได้เน้นคนดูครับเราเน้นถ่ายแล้วก็บันทึกไว้ ดูที่ระลึกเวลาเรากลับบ้านครับวันนี้เราเข้าป่าครับ มาดูมาดูสาวๆเขาจะเก็บไปดูไปเก็บเห็ดครับ
ไปเจ้าเบาไหมเอา
มาเบิ่ง
อุ้ยคือมีหนาม
อหย่างมันเป็นหนาม อาจุมา จุมาเอ้ยลูกหลานขอเปิดทาง หาหาเห็ดหาหยังเนี่ยเด้อเบิ่งลูกหลานเนี่ยเด้อลูกหลานมาหาเห็ดหาหยัง อาจุมาครับหลุมอาจุมาครับ สุสานฝังศพเกาหลีครับ ครับดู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 เขาพยายามมาก
ตัวไล่สดบ่ยัง
เออ ไหลตัว เขา มันโหมันสุดยอดครับ เอาขึ้นลม โอ้เอาจอยเร็ว มาเบิงมาเบิงพี่น้องว่ามาสิมีเห็ดบ่ มามาหาเห็ดมาหาเห็ด
ไปหน้านี่นี่
มาเห็ดมาเบิงมาเบิงครับว่าสิได้เห็ดบ่ ยกไหนถ้าเห็นถ้าเจอแล้วนะ
อันนี้มันเป็นเฮ็ดนาแหล่ไหมเฮ็ดนาแหล่
ได้ไหม ไหนดูดิ
ไอ้อัพไปไหนเนี่ย
กินได้
อืม อันนี้เฮ็ดหยัง เฮ็ดกินได้เด้อนี่เฮ็ดกินกระเดียนใช่ป่ะยก
เฮ็ดที่เดี๋ยวเขากินอยู่บ่ละ
เออนั่นเดี๋ยวเฮ็ดทานน่ะดอกบักแง่เลย
ไหนไหนเดี๋ยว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 ไหนไหนไหน
น่ะ
เนี่ยเนี่ย
เฮ็ดทานกินได้
ไหนไหนเห็ดผ่านกินได้ไหม
เนี่ยยกได้ไม่ได้อะไรเงี้ย
กินได้ตัว ไม่ได้อันนั้นไม่ได้บ้านไหนเฮ็ดกันน่ะ
กินได้จริงไหมเนี่ย
เนี่ยเหรอ
อืม
กินได้เหรอ
กินได้
เด็ดแล้ว
เอาเด็ด ฮึบ
ทานเหรอมั้งน่ะ
เฮ้ ย
โอ้โห
ไหนมาดูดิ
ดูดูเดี๋ยวดูหน้าตาคนเด็ดก่อนเด้อ เบิ่งหน้าตาคนเด็ดนะ
เฮ้ยพ่อแม่
อ้าวตาย
เห็ดเกาหลี โอ้ยเรื่องเฮ็ดอันเบิ่งเฮ็ดน้ำหมากแม่ดอก
ใส่เห็ดน้ำหมาก
เนี่ยใช่ป่ะ
ใช่เหรอ
นี่เห็นน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมาก
นึกว่าเฮ็ดทานบ่แม่น
เอาดีๆเด้อเบิ่งเห็ดว่าเป็นน้ำมูเด้แต่มาไล่สดซื่อๆเด้อนี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ็ดหยังผู้เดียวอยู่หั่นน่ะ
เฮ็ดมันเน่าบ่ล่ะบ่ อันนี้เฮ็ด
ตายตัว
เฮ็ดเดียน
อันมาเมื่อนี้มีคนเบิ่งเห็ดเป็นอยู่สองคน ตาย
มันนึงก็เมา
คนมึงกับเมา
เคยมาหาทางนี้กันอยู่บ่
ตั้งแต่มาเกาหลี
เดียนคือบ่เอาอ่ะ อันนี้อีหยังนี่ กินได้อยู่บ่ ยกยกเฮ็ดอีหยังเฮ็ดหยังนี่ เอาอยู่บ่ กินได้อยู่เฮ็ดเดียนนี่
เอาจอยเบิ่งเป็นอยู่ติ
กับนี่ก็ไม่จับบอก
เต
เอาโลดหลายอยู่เด้
อะไรอัพ ฮะ
เห็ดน้ำหมากอร่อย
เอาไปเลยเห็ดน้ำหมากอ่ะ มันแซ่บอยู่
บ่เฮ็ดน้ำหมาไม่แซ่บที่ต้องเฮ็ดเฮ็ดเดียนบ่แซ่บ
ใส่ได้ไงบ่ เอาเอาเอาคันใดอ่ะ ถ้าถ้าขนาดนี้โอป้าเกาหลีมาเจอสาวๆในป่าคงจะภูมิใจมากเลยนานๆจะมีสาวๆหลงป่า
เผื่อมันมีไอ้นี่เผื่อมันมีหมูมัน
เฮ้ย
นี่
กินได้ไหม
กินได้มันเพิงหวาน
เฮ็ดได้ยัง เหรอ
เพิงหวาน
พึ่งหวานเอาเด็ด
อืม
วิธีเด็ดเห็ดครับโอ้โหนี่
นี่ เพิงหวานนี่เห็นมันนี่ เออ
นี่ของจริงครับ
อร่อย
ไหน
เด็ดมาเลย
โอ้ยไปหาทางน้ำไม่อาพุ่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวถ่ายก่อนถ่ายคลิปก่อน เอาอยู่ในป่าจะไปยานนี่ยัง หน่วยใหญ่บ่ ใส่ได้สีดอก ใส่
แม่นบ่
เฮ็ดอะไรนี่
โอ้ยแม่นกินว่าได้
กินบ่ได้อันนี้
นี่นี่ก็กินได้
ใส่ เออแม่นนี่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 
เห็นน้ำมากอย่าไปจับแห้งมันจะมุน
กินได้กินได้
เห็นน้ำมาก นี่นี่ดอกนึงทุกคน
ใส่ใส่ใส่ ไหนมันอยู่ยังไหน
นี่
เห็ดน้ำหมากเห็ดน้ำหมาก อ่าโอเคดึง นี
มันสีเน่าแล้วนี่มันสีเน่าแล้ว
่ เป็นไงทั้งพุ่นได้บ่เฮ็ด วันนี้เป็นตากล้องครับมีหน้าที่เดิน ถ่ายรูปอย่างเดียวครับ เป็นตากล้องเป็นตากล้อง ไปไปทางพุ่นมียิ่งก่อนเฮาย่างลกมาทางพี่มันยังสิบ่หลงกัน
ย่างขึ้นไปนี่ละย่างขึ้นเทิงไป
เดี๋ยวหลงป่า เดี๋ยวออกบ่ได้เดี๋ยวมันสิหลงป่า มีแต่แนวกินอีกละ